คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย และอาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำเป็นกิจกรรมลอกเลียนแบบได้นะครับ ขอบคุณครับ ไปดูคลิปดีกว่าครับ ไปกันเลย
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมไอ้อ่อม ไม่ได้ลงคลิปกันนาน วันนี้มาตกปลา
วันนี้มาตกกับใครครับ
มาตกกับ
แนะนำตัว
ไอ้
ผมก้าวครับ
ก้าวจิรายุ บ่อที่ระยอง ใช่ไหมนี่
ที่ระยอง
มาตกไกลเลยวันนี้
ใช่
เซียนผสมครับเซียนเก้า วันนี้จะได้ ทำอะไรครับคุณเก้า
ผสมเหยื่อครับ
สถานที่ก็ บ้านฉางเขาคอกครับ
น่าจะได้ปลานะ วิวก็สวยนะ
ได้ยังครับเซียน
ใจเย็นครับ
ไม่ได้เริ่มตกเลยนะครับ หอมผสมเหยื่อนะ
และต่อจากนี้ก็เกิดปัญหาเล็กน้อยเกิดขึ้น เอ๊ะ ผมว่ามันไม่เล็กแล้วนะ
ปัญหาเกิด เรื่อง
ปิดเบรกก่อนดิ
เสียงแบบนี้
ฮะ
คุณคิดว่าปลาใหญ่กินใช่ไหมล่ะ
ปิดเบรกก่อนดิ
แต่มันไม่ใช่ แต่จริงมันติดกอหญ้า โอ้โห เซ็งเลยทีนี้เอาออกไงดีวะเนี่ย
ไม่กล้าดึงแรงเลยมันขาด เรียบร้อยติดต่อ
ใช่ ที่คุณก้าวพูดเมื่อกี้ คุณฟังไม่ผิดแน่นอน มันติดต่อ
แม่งเอ้ยสวยว่ะจังว่า เมื่อเช้าน่าจะซื้อตะกั่วมาสำรองไว้นะ
ติดต่อ เออ
เออซื้อมาให้
ก็ว่าอยู่ทำไมตึงๆได้ละ
ฮ่าฮ่า นี่ตะเพียนว่ะเฮ้ยรุด
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย เดี๋ยว
แม่งเอ้ย
ดึงแรงเกินอะ
บวกหนึ่งบวกหนึ่ง
ได้สอง
เสียดายตัวใหญ่ว่ะ
เออ
วันนี้เล็กกว่าไง
มีตัวใหญ่กว่า
ตัวนี้มันติดตอนไหนก็ไม่รู้นะครับ ผมยังไม่ได้วัดเลยผมลากมาเฉยจะว่าจะมาเปลี่ยนเหยื่อใหม่ ได้ไงวะ
เซียนมาเพิ่มอีกหนึ่งคน
เสียนมืออาชีพ
นะรายงานตัวนี้เซียนอะไรครับ
สวัสดีครับผมเซียนเอฟนะครับ
เกี่ยวไหมมืออาชีพ
มาแป๊บเดียวนะครับ เดี๋ยวก็กลับ
ปังสดมาไม่ได้ซื้อขนมปังเก็บ
เขาขนมปังไงอะ
น้าซื้อขนมปังเก็บ
มันก็เลย
ก้าวมากินข้าวเดี๋ยวพักก่อน
เขากินอย่างนี้ แซ่บแซ่บ อร่อย
ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่งใส่เพลงนี้เลยนะ แปลกใจจริงปลาไม่กินเหยื่อ
ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่งไม่ได้ปลาก็เลยกินข้าวกับไข่
หมามาถามแล้วได้ยัง อ๋อไม่เห็นเหยื่อไม่เห็นกระดูก เฮ้ย
ไข่ปิ้งหมา
นะครับผมอันนี้ผมอัดไปแล้ว แต่ว่ามันไม่มีเสียง ผมก็จะมาอัดใหม่ ก็เราจะไปดูกันนะครับว่าวันนี้เราได้ปลากี่ตัวกัน จะไปดูกันว่าวันนี้ เรามาตกที่นี่ โอ้ยโอ้ยจะลื่นจะลื่นลื่นโอ้ยเฮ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 ้ยช่างมันเถอะ ว่าจะได้ปลาอีกตัวมาดูกันดึงกางเกง เปิดแล้วยังไง แง้มแง้ม ยกขึ้นมา โอ้ ได้ประมาณ8ตัว หรือเปล่าจำไม่ได้แล้ว โดดดึงๆกันเลย แล้ววันนี้จะไปทำอะไรเราไปดูกัน เสิร์ฟ ลาบปลา
ยังไม่ได้ตกแมวเลย
อะไรนะ อันนี้ทรงมวยไทย ทรงมวยไทยไง โอ้เขินกล้อง แล้ว นิกเป็นตากล้องไปถือถ่ายพีเอฟ
ความงาม
ครับ ก็เฮ้ย
อย่าเอามือปิดสิ
ไอ้
อ่ะถ่ายถ่ายถ่าย
ผมจะมาลองชิม ผมจะมาลองชิมกันนะครับ
โอ้คำใหญ่คำเบ้อเร่อ
ใหญ่ๆคำใหญ่ๆเอาใหม่เอาใหม่นี่ครับ กินคำแค่นี้พอ
เอาจัดไป
ต้องมีคำพูดกันนี่ นี่พูดอะไรดี
พูด พูดอะไร
มันเถอะ
โอ้คำแรกนะครับ ต้องหลับตาเลย ส่ายหัว หลับตาจมูกบานอย่างนี้ใช่เลย
ใช่
เป็นไงครับ เป็นไง
ไม่อร่อยเลย
โอ้ย